สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์นะครับ ครับวันนี้ ก็2คลิปแล้วเนาะผมรีบลงนะครับวันนี้ผมติดธุระติดงานลงช้าให้หน่อยช้าหน่อยนะครับก็เขียนให้เลยนะครับวันนี้ยังไม่ได้ เขียนเหมือนตามปกติเนาะวันนี้ผมรีบนะครับก็ต้องครับขอโทษขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วนะครับมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น จาก0ถึง9คัดได้เหลืออยู่แค่2ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูลาวกาชาดเนาะนะครับส่วนในช่วงนี้แนวทางของผมหลุดนะครับผมต้องกลับขอโทษทุกท่านด้วยนะครับแนวทางหลายแนวทางนะครับ ก็มา 2-3 วันแล้วเนาะนะครับก็ เริ่มแนวทางมันหลุดนะครับผมก็ พยายามปรับสูตรให้นะครับ เรามาดูลาวกาชาดนะครับลาวกาชาดเลขเด่นนะครับ9กับ6นะครับอันนี้ผมเน้นในที่เลข9นะครับ ส่วนท่านใดชอบเลข6จับที่เลข6นะครับ ก็ระวังเลขเด่นมาด้วยกันด้วยนะครับ96นะครับผมเน้นให้94กับ64จับ64ให้ตัวหนึ่งนะครับ ส่วน3ตัวให้194นะครับ ส่วนท่านใดวันนี้ผมไม่ได้ลงชุดวินเนาะชุดวินก็เอาเลขทั้งหมดแล้วครับรวมกันแล้วก็ทราบดีเนาะสมาชิกที่ติดตามอยู่นะครับก็ยึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับก็9 6 2 3 4นะครับก็จะได้9 6 2 3 4 1เกินมาก็เติมเข้าไปนะครับ9 6 2 3 4 1นะครับก็เป็นชุดวินได้นะครับก็เอาเลขทั้งหมดนี่นะครับรวมกันนะครับ ตัวไหนซ้ำก็ตัดออกนะครับ ครับมาดูดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ก็เลขเด่น2กับ8นอนเน้นให้ที่เลข8นะครับ ก็จับ2 4 2 5 2 6แล้วก็8 5ผมเน้นให้2ชุดนะครับก็2 5กับ8 5นะครับ3ตัวก็5 2 8นะครับระวังเลขเด่นมาด้วยกันก็คือ2 8ผมจับที่เอา5กับ2ไปไว้ด้านหน้านะครับ ส่วนดาวโจนส์ครับระวังเลขเบิ้ล55นะครับ เลขเบิ้ล55ส่วนชุดวินเหมือนกันนะครับเหมือนกับกาชาดนะครับก็เอาเลขทั้งหมดมารวมกันนะครับก็จะเป็น2 8 4 5 6นะครับ2 8 4 5 6ก็ไม่มีตัวไหนเกินมาเนาะนะครับก็มีแค่นี้นะครับก็ได้5ตัว2 8 4 5 6นะครับ ส่วนตัวนี้ได้6ตัวนะครับ ครับไปกันต่อที่เลขกำลังวันนะครับเลขกำลังวันของวันที่ 26 เนาะผมลืมเขียนวันที่ให้นะครับ วันที่ 26 เดือน 12นะครับวันที่ 26 เดือน 12 วันพฤหัสนะครับ ให้ 5 กับ 7 นะครับเลขสูตรก็ 2 กับ 8 นะครับรวมกันก็ได้ 4 ตัวนะครับ ก็เอาไปใช้ได้ทุกแนวทางนะครับ 4 ตัวนี้นะครับท่านได้เลขเด่นมาจากไหนหรือว่าเลขของท่านเองนะครับท่านจะเล่นแนวทางไหนก็ลองเอา 5 7 2 8 นะครับไปเป็นตัวประกบก็ได้นะครับหรือว่าติดไว้ก็ได้นะครับ 5 7 2 8 ท่านมีเลข 6 ท่านก็เอามาจับท่านมีเลข 5 ท่านก็เอามาจับนะครับ หรือท่านอาจจะวินเอาในนี้ก็ได้นะครับ ก็เข้าใจเนาะนะครับครับสำหรับแนวทางในวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ครับก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 25 เดือน 12 พ.ศ. 2567 นะครับขอให้โชคดีส่วนดาวโจนส์เป็นของวันที่ 26 นะครับก็เป็นวันใหม่นะครับเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีนะครับเข้าวันใหม่นะครับ ครับก็ขอให้โชคดีนะครับจิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับช่วงนี้แนวทางผมหลุดก็ขอให้สมาชิก FC ทุกท่านก็เบาๆกันเนาะนะครับ ครับโชคดีทุกท่านนะครับเจอ กันคลิปหน้า สวัสดีครับ